สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จอร์ชพาไปหมับจะพามาหมับร้านเติมเต็มบุฟเฟ่นะครับ หนึ่งท่านจะได้จาน2ใบและชาม1ใบนะครับ แต่ก่อนจะได้จานชามก็มาจ่ายเงินกันณจุดนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนบาร์ผัก และน้ำจิ้มและเครื่องปรุงนะฮะ ที่นี่เขาจะมีข้าวขาหมู แล้วก็ข้าวหมูแดงและอันนี้ก็เป็นขนมจีนต่างๆนะฮะ แล้วนี่ผักสดเยอะมากครับละลานตาผมว่าคุ้มอยู่นะครับในราคานี้ ครับแล้วอันนี้ก็เป็นบาร์ขนมจีนฮะเขาจัดร้านสะอาดสะอ้านน่ากินมากนะครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยนะฮะ กินได้ไม่อั้นครับนี่ครับเขาจะเอาจานที่เราได้มาเมื่อกี้มาตักข้าวกันเลยนะครับ เราก็ต่อคิวครับผมก็ จะเลือกกินข้าวขาหมู แล้วก็ข้าวหมูแดงนะครับเราอยากจะต้องการอะไรเราบอกเขาได้เลยนะครับเป็นไงหน้าตาน่ากินไหมครับ น่ากินมากแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมสั่งมาวันนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มทานกันเลยครับผมหมับคำแรกเขาให้หมับเขาแล้วกินขาหมูมันต้องแก้มด้วยพริกครับหมับหมับเขาให้หมับเขาให้นะครับ กิน เพลินมากนะอร่อยมากครับ รสชาติเขาจะ เป็นกลางนะฮะไม่หวานไม่เค็ม เราก็มาปรุงเอานะว่าชอบประมาณไหนนี่ครับกินพริกแก้มหมับเขาให้ หมับเข้าไป หมับเข้าไปที่จอดรถเขาก็มีอยู่ข้างๆและข้างหน้าจอดได้สบายนะครับ เนี่ยมันต้องพอหมูแดงปุ๊บมันต้องกินต้นหอม ข้าวขาหมูต้องพริกกระเทียมเนี่ย วันนี้ผม กินข้าวหมูแดง กับข้าวขาหมูไปอย่างละ1จานนะครับส่วนขนมจีนผมก็แจมกับแฟนก๋วยเตี๋ยวก็แจมกับลูกนะเพราะว่าที่นี่เขามือหนักจริงๆ ให้แบบไม่หวงกันเลย อยากกินบอกได้เลยคากิเขายกให้ผมเป็นขาแล้วเนื้อหนังอีกนี่โปะมาแบบพูนๆบอกว่าร้านนี้ เป็นร้านที่ใจถึงอีกหนึ่งร้านครับแล้วก็ส่วนน้ำ ก็ตามราคาเลยนะครับน้ำแข็งฟรีครับตักบริการตัวเองได้เลยนะฮะ ตอนที่ผมไปกินเนี่ยไปกินประมาณ 10 โมงคนก็เริ่มเยอะแล้วนะฮะ หมับเข้าไปหมับเพลินมากครับ จริงๆใช้เวลากิน อยู่ประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะ เพราะร้านก็คนเยอะครับจากกินแล้วก็ ไปต่อคิวเอาแต่ผมแนะนำนะฮะให้น้อยๆก่อน แล้วก็จะกินเพิ่มก็ไปเอาใหม่เพราะกินได้ตลอดสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกับภาพการกิน อันยั่วยวนของผมนะครับสวัสดีครับ